เป็กกี้ศรีธัญญาประกาศโสดเลิกกับสามีอย่างเป็นทางการแล้ว เพิ่งจะแต่งงานไปได้ไม่นานสำหรับเป็กกี้ศรีธัญญาพิธีกรอารมณ์ดี ซึ่งได้ควงหวานใจแต่งงานไปเรียบร้อยเมื่อปีที่แล้วนั่นก็คือคุณฐากูร ตะเภาพงษ์ ก่อนหน้านี้ทั้งเป็กกี้และสามีรุ่นน้องอย่างฐากูรก็เคยมาเปิดใจเล่าถึงชีวิตคู่ของตัวเองบอกว่ามีปัญหากันเพราะว่าสามีนั้นติดจักรยานมากจนทำให้ไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งล่าสุดหลังๆก็มีข่าวมาว่ามีคู่รักเลิกกันก็ปรากฏว่าเป็กกี้ศรีธัญญาได้ออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วว่าได้เลิกกับสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็กกี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะ เป็กกี้และคุณฐากูรเราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะคะ กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากค่ะ ถ้าทุกคนกลัวเป็กเหงารบกวนจ้างงานได้ เบอร์เดิมไลน์เดิมนะคะ ติดต่อง่าย คุณฐากูรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเป็กและงานเป็กอีกต่อไป ขณะที่ชาวโซเชียลต่างเข้าไปให้กำลังใจเป็กกี้ศรีธัญญากันเพียบเลยทีเดียว อยากให้เป็กกี้นั้นเข้มแข็งและรีบเดินหน้าต่อไปให้ได้ และทำงานให้เยอะมากที่สุด จะได้ลืมเรื่องราวเศร้าๆก่อนที่จะถึงปีใหม่นี้ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ